สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้าวันนี้จ้าจอยก็มีแนวทางฮานอยเป็นสูตรแยก3นอยวันที่ 23 เดือน 3 2565 มาให้พี่ FC ได้รับชมจ้าสำหรับผลสรุปฮานอยแยก3นอยวันที่ 22 จ้า หน่วยพิเศษจอยให้10รูด ผลสรุปจ้าบน272รูดไปเนาะจ้า72 2ตัวล่าง71 71จับคู่รูดไปเนาะจ้าเด่น1รูด1มาจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเขาเนาะจ้า71จ้าหน่วยพิเศษ ปกติจ้าจอยให้76รูดผลสรุปจ้าบน218 2ตัวล่าง34รูดไปเนาะจ้า VIP จ้าจอยให้98รูดผลสรุปจ้าบน343รูดไปเนาะจ้า432ตัวล่าง29 29ก็รูดไปเนาะจ้าจับคู่รูดไปเนาะจ้าเด่น9รูด9มาเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเขาเนาะจ้า29จ้ายินดีกับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้า PPFC จ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเขา2น้อยเนาะจ้าก็คือน้อยพิเศษ71แล้วก็ VIP เนาะจ้า29จ้าส่วนสายจอก็สิรุดไปจักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้าสำหรับแนวทางฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่ 23 เดือน 3 2565 ก่อนจะไปรับชมจ้าคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า PPFC จ้ามือนี่สำหรับแนวทางฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่ 23 จ้าจอยขออธิบายนิดนึงเนาะจ้าจอยอยากให้ PPFC ร่วมกันจ้าเพราะว่าได้ตัวเด่นตัวหลุดตัวเดียวกันเบิดเลยจ้าพิเศษเด่น0 9รูด ปกติก็0 9รูด VIP จ้า VIP มี9 8รูดจ้ายกเว้น8 VIP อย่างเดียวจ้า01 02 04 08 91 94 97ปกติจ้า03 03อยู่ปกติเนาะจ้า06 07 00 92 95 96 98 สามารถสลับจับใส่กันได้เลยจ้าพี่ FC จ้าสำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะจ้า ได้ตัวเดียวกันเบิดเลยจ้า 99 8จ้า 8 มี 80 82 84 87 ตัวเน้นที่จอยชอบจ้า 02 04 03 07 ส่วน 9 ที่ชอบจาก 91 94 95 93 82 87 สำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 23จ้าจอยขอลงเป็นวันสุดท้ายเนาะจ้าก็ต้องขอโทษขออภัย PPFC อีกครั้งหนึ่งเนาะจ้าเดี๋ยวคอย ว่ากันใหม่เนาะจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ PPFC จ้าบางครั้งก็อาจจะเข้ามากบางวันก็อาจจะเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าสุดท้ายจะขอให้ PPFC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้าสำหรับฮานอยวันนี้เป็นวันสุดท้ายจ้า PPFC จ้าขอให้ PPFC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้จอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า